ชาวเน็ตขำแรง พรรคเพื่อไทยออกแถลงเหมือนฝ่ายค้าน เรียกร้องรัฐบาลตัวเอง โลกโซเชียลยังไม่หยุดแซวพรรคเพื่อไทย หลังจากแถลงการณ์กรณีความรุนแรงชายแดนไทยกัมพูชา ที่เผยแพร่เมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นเรื่องน่าขัน เพราะในฉบับแรกใช้คำว่า เรียกร้องให้รัฐบาลเร่งช่วยเหลือประชาชน ความน่าอายคือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาล และมีนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคแต่กลับเขียนเหมือนตัวเองเป็นฝ่ายค้าน เรียกร้องรัฐบาลให้ทำงาน สุดท้ายต้องรีบแก้ถ้อยคำเป็นสนับสนุนให้รัฐบาลเร่งช่วยเหลือประชาชน เพื่อไม่ให้ถูกเข้าใจผิด โซเชียลแซวกันสนั่น บางคอมเมนต์ประชดว่า รัฐบาลเรียกร้องรัฐบาลตัวเอง นี่ละครไทยหรือการเมืองไทย ขณะที่บางคนแซวแรงว่า ทักษิณเป็นเจ้าของพรรคยังเรียกร้องรัฐบาลตัวเองเฉย เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวเน็ตมองว่าเป็นตัวอย่างของการสื่อสารทางการเมืองที่ต้องมีสติและความเข้าใจบทบาทตนเอง โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตชายแดนที่ต้องการความมั่นใจจากประชาชน แต่กลับกลายเป็นเรื่องให้ขำกันทั้งประเทศแทน